เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณไอซ์ครับคุณผู้ฟัง แนะนำตัวคุณไอซ์นิดนึงนะครับ คุณไอซ์เขาบอกว่าปีนี้เขาย่างสามสิบแล้ว ยี่สิบเก้ากว่าๆ และอีกไม่กี่สัปดาห์ก็วันเกิดเขาแล้วด้วย เขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชนธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งเนี่ยแหละครับ และบ้านเขาก็อยู่จังหวัดสมุทรสาครมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเรื่องที่คุณไอซ์เขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร ผมขอไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวมีผลกระทบกับคนที่ทำงานที่นั่นเนาะ บอกใบ้ได้ว่าเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างจะเก่าเลยล่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นก่อนโควิดประมาณสามปีได้มั้ง คุณไอซ์เขาบอกว่าช่วงนั้นพ่อเขาป่วยหนักมากครับ เป็นโรคเกี่ยวกับปอดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ ต้องเข้าๆออกๆโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำ แล้วในช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โรงพยาบาลเขากำลังปรับปรุงขยายอาคารใหม่พอดี คือเขากำลังสร้างตึกใหม่ที่ดูน่าจะทันสมัยมากๆอ่ะดีกว่าตึกเก่าพอสมควรเลยล่ะ ทีนี้ด้วยความที่พ่อคุณไอซ์เขาต้องเข้ารักษาตัวบ่อยครั้งนะครับที่โรงพยาบาล มันก็จะมีบ้างที่ต้องย้ายผู้ป่วยจากตึกเก่าไปยังตึกใหม่ ซึ่งเนื่องจากตึกด้านในมันไม่เพียงพอครับ แล้วอาการของพ่อคุณไอซ์ก็จำเป็นจะต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะงั้นทางโรงพยาบาลเขาก็เลยจัดให้พ่อคุณไอซ์ไปอยู่ตึกพิเศษ ซึ่งไอ้คำว่าตึกพิเศษที่ว่านี้เนี่ยมันคือตึกเก่าของโรงพยาบาลแห่งนี้ มันไม่ใช่ห้องพิเศษอะไรหรอกครับ มันเป็นตึกที่สร้างมาตั้งแต่สมัยเก่าอ่ะ ยุคแรกๆของโรงพยาบาลเลยก็ว่าได้ โดยที่ไอ้ตึกที่ว่านี้ครับมันจะเป็นตึกที่มีทั้งหมดห้าชั้น แต่ณเวลานั้นน่ะนะครับเขาเปิดให้ใช้เพียงแค่ชั้นสองกับชั้นสามที่เป็นวอร์ดผู้ป่วยชั่วคราวเท่านั้น ส่วนชั้นสี่กับชั้นห้ามันเป็นชั้นปิดตาย ซึ่งไอ้คำว่าชั้นปิดตายเนี่ยตอนแรกฟังดูมันก็ดูน่าขนลุกใช่ไหม แล้วก็ใช่ครับผมเองตอนผมฟังผมก็โอ้โหชั้นปิดตายเลยเหรอ แน่นอนครับพอไปอยู่ตึกนี้เนี่ยมันก็ไม่พ้นชั้นสองกับชั้นสามหรอก คุณไอซ์เขาบอกว่าเขาจำได้นะว่าพ่อเขาได้พักอยู่ห้องนึงบนชั้นที่สองเนี่ยแหละ และถึงผมจะบอกว่ามันเป็นห้องพิเศษนะครับแต่ความจริงแล้วมันคือห้องพักคู่ครับคุณผู้ฟัง เพียงแต่ว่าช่วงนั้นมันมีผู้ป่วยค่อนข้างน้อย พยาบาลเขาก็เลยให้พ่อคุณไอซ์อยู่คนเดียว โดยที่ห้องพักของพ่อคุณไอซ์ในตอนนั้นมันก็เป็นห้องที่อยู่เกือบจะสุดทางเดินของชั้นสองเลย คือถ้าเปิดประตูออกมามองตรงไปมันก็จะเป็นทางเดินยาวๆที่มืดๆสลัวๆและถ้าหากเดินไปจนสุดทางเดินเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบันไดลงไปที่ชั้นหนึ่ง หรือไม่ก็ขึ้นไปที่ชั้นสาม ซึ่งช่วงแรกๆที่คุณไอซ์ไปเฝ้าพ่อ ทุกอย่างมันปกติดีนะครับคือเขาเลิกงานไปตอนเย็น พอเสร็จแล้วก็ไปเฝ้าพ่อเช้าค่อยกลับไปทำงานใหม่ โดยที่พยาบาลที่ดูแลวอร์ดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยาบาลรุ่นเก่าๆหน่อย รุ่นแบบค่อนข้างจะมีอายุกันหน่อย รุ่นป้ารุ่นน้าอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเรื่องกฎระเบียบกันมากๆ ซึ่งคุณไอซ์เองที่ไปเฝ้าพ่อเนี่ย เขาบอกว่าเขาถูกพี่พยาบาลคนหนึ่งเตือนตั้งแต่คืนแรกที่เข้าไปถึงเลย เขาจำได้แม่นครับ ว่าพี่พยาบาลคนนั้นเขาพูดว่า น้อง ถ้าคุณเฝ้าไข้พ่อนะ อย่าไปเดินเพ่นพ่านตอนกลางคืน แล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากชั้นสี่หรือว่าชั้นห้า อย่าไปสนใจเด็ดขาด ซึ่งทันทีที่คุณไอซ์ได้ยินคำเตือนแล้วก็ข้อห้ามแบบนั้นเนี่ย จริงๆแล้วตัวเขาก็รู้สึกแปลกๆอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย คือเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าตามปกติของโรงพยาบาลเก่าๆเท่านั้นแหละ ซึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ แล้วไม่ออกไปดูหรือว่าไปสนใจ เรื่องทุกอย่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ซึ่งพอเข้าคืนที่สองมันดันเริ่มมีเรื่องอะไรแปลกๆโผล่เข้ามาหาคุณไอซ์ คือปกติแล้วอะครับ ห้องพักของพ่อคุณไอซ์เนี่ย มันจะมีห้องน้ำในตัวครับ แล้วทีนี้ห้องน้ำมันก็จะมีพัดลมดูดอากาศ แต่ว่ามันเสีย คือพัดลมมันไม่ทำงานแล้ว แต่ว่ารูระบายอากาศเนี่ยมันยังเป็นช่องว่างอยู่ ในคืนวันนั้นในขณะที่คุณไอซ์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ข้างเตียงพ่อ น่าจะเวลาราวๆตีหนึ่งได้มั้ง พ่อเขาหลับไปแล้วนะครับ แต่คุณไอซ์เองดันกลับได้ยินเสียงแกลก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 เบาๆดังมาจากห้องน้ำ ในตอนแรกเนี่ยเขาก็นึกว่าเป็นหนู เพราะว่าตึกมันเก่าแล้วก็ไอ้ช่องว่างตรงพัดลมระบายอากาศเนี่ยมันเป็นรู หนูมันอาจจะเข้ามาทางช่องนั้นก็ได้ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นครับ เขาก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นไปดู แต่พอเปิดไฟห้องน้ำปุ๊บ ในห้องน้ำมันดันไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างมันเงียบกริบ ไม่มีรอยหนู ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น และเพราะแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจปิดไฟแล้วก็กลับมานั่งอ่านหนังสือต่อ แต่ก็ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเท่านั้น ไอ้เสียงที่ว่านี้เนี่ยมันก็ดังขึ้นมาอีก และคราวนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิมด้วย ซึ่งไอ้นอกจากเสียงแปลกๆที่ว่านี้เนี่ย มันดันมีเสียงคล้ายกับมือคนหรือไม่ก็เล็บคนกำลังขูดกับพื้นปูนอยู่ เหมือนกับมันมีอะไรคลานไปคลานมาอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งคราวนี้ครับ ตัวคุณไอซ์เองเขาก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว คือถ้าเป็นหนูเนี่ยมันน่าจะวิ่งหนีไปตั้งแต่ตอนที่คุณไอซ์เปิดไฟครั้งแรกแล้ว และเพราะแบบนั้นเขาก็เลยเดินไปหน้าห้องน้ำแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆ ยืนอยู่หน้าประตูนั่นแหละ พร้อมกับเงี่ยหูฟังเสียงที่ว่านั้น และมันก็เป็นจริงอย่างที่ได้ยินด้วย เพราะว่ามันเหมือนมีเสียงคนคลานไปคลานมาอยู่ในห้องน้ำจริงๆ ก่อนที่สักพักหนึ่ง ไอ้เสียงคลานที่ว่านี้เนี่ย มันจะกลายเป็นเสียงคนพูด เหมือนคนพูดกับตัวเอง แล้วก็พูดขึ้นมาเบาๆ เหมือนมีคนกำลังอยู่ในห้องน้ำ หิว เจ็บ ไอเสียงที่คุณไอซ์ได้ยินเนี่ยมันแหบแห้งมาก คือเหมือนคนที่พยายามจะตะเบงเสียงออกมาจากคอ แต่ว่าเขาไม่มีน้ำเสียงเหลืออยู่แล้ว เหมือนเป็นเสียงของชายชราคนหนึ่ง ในตอนนั้นครับ ตัวเขาเองยืนแข็งทื่ออยู่หน้าห้องน้ำนั่นแหละ มือเย็นเฉียบเลย พูดตรงๆนะครับ คืออยากจะก้าวเท้าออกมาจากหน้าห้องน้ำนั่นแหละ แต่ว่าขามันก้าวไม่ออก ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลยพยายามรวบรวมความกล้า แล้วก็ตะโกนออกไปเบาๆ ว่าใครอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งทันทีที่พูดจบ ไอ้เสียงคำพูดของคนในห้องน้ำมันก็เงียบหายไปทันที เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณไอซ์ในตอนนั้นครับ เขาก็พยายามยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำพักใหญ่ จนกระทั่งขาเขาหายชาแล้วก็สามารถก้าวออกมาได้นะครับ แล้วในห้องน้ำพอเสียงมันเงียบไปแล้ว เขาก็เลยค่อยๆเดินถอยหลังกลับมาที่เดิม แล้วก็นั่งอยู่ข้างเตียงพ่อนั่นแหละ นอนไม่หลับตลอดทั้งคืนเลย เพราะว่าเขาต้องคอยชำเลืองมองอยู่ที่ประตูห้องน้ำตลอดเวลา แล้วที่หน้าห้องน้ำนะครับ ด้วยความที่เขาไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปดูเนาะ เขาก็เลยเลื่อนตู้ฮะคุณผู้ฟังมาบังประตูห้องน้ำเอาไว้ คือกะว่าถ้ามันมีคนอยู่ในนั้นจริงๆ หรือว่ามันมีใครสักคนหนึ่งปีนเข้ามาทางช่องระบายอากาศเนี่ย อย่างน้อยเลยถ้าเปิดประตูปุ๊บ มันต้องมีเสียงดัง ต้องแบบเดินข้ามตู้อะไรมาหน่อยแหละ แต่ตลอดทั้งคืนในคืนวันนั้นไม่มีนะครับ เงียบสนิทตลอด แล้วพยาบาลที่เข้ามาวัดความดันตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ เขาก็งงๆด้วยทำไมคุณไอซ์ลากตู้มาไว้หน้าห้องน้ำ แล้วมันก็น่าแปลกนะ ถึงพยาบาลเขาจะทำหน้างง แต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไร เหมือนกับว่าเขาน่าจะรู้อะไรบางอย่างแหละ แต่เขาไม่อยากพูด ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ คุณไอซ์เขาก็เอาเรื่องที่เจอเนี่ยมาเล่าให้พี่พยาบาลฟัง พยาบาลรุ่นเก่าๆท่านหนึ่งนะ พอท่านได้ฟังแล้วเนี่ย ท่านก็มองหน้าคุณไอซ์ด้วยสายตาแบบดุๆเลย ประมาณว่ารู้แล้วทำไมต้องไปยุ่งกับมันด้วยอะไรแบบนั้นครับ สายตาเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คุณไอซ์เขาเล่าให้ผมฟัง แล้วแกก็พูดออกมาเรียบๆด้วยแหละ ว่าบอกแล้วไงว่าได้ยินเสียงอะไรอย่าไปสนใจ พยาบาลคนนั้นเขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ตึกเก่านะ ตึกเนี้ยมันเก่ามากๆ เก่าแบบยิ่งกว่าเก่าอีก แล้วมันก็มีคนตายที่นี่เยอะด้วย ซึ่งถึงพี่พยาบาลเขาจะดุนะครับ แต่เขาก็เล่าให้ฟังแหละ ว่าตึกนี้สมัยก่อนเขาใช้รักษาผู้ป่วยอาการหนักๆ แล้วก็เป็นที่พักศพชั่วคราวด้วย พี่เขาบอกว่าสมัยก่อนโรงพยาบาลไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนี้นะครับ ตึกก็มีไม่เยอะ แล้วพอตึกมีไม่เยอะ ทั้งคนเป็นทั้งคนตายก็อยู่ตึกเดียวกันนั่นแหละ ไม่มีหรอกห้องดับจิตที่จะต้องแยกอะไรเอาไว้อะครับ เขาบอกว่าถ้ามีที่เก็บไม่พอก็ต้องมาเก็บที่เดียวกันกับคนเป็นนั่นแหละ เพราะอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ตึกนี้บางชั้นเขาใช้พักศพด้วย จนกว่าญาติจะมารับไปนั่นแหละ ซึ่งคืนที่สามของการเฝ้าไข้คุณพ่อครับ คุณไอเขาบอกว่าเขายังจำเป็นจะต้องเฝ้าพ่ออยู่นะ เพราะว่าหมอยังไม่อนุญาตให้พ่อกลับนะครับ ซึ่งคราวนี้คุณไอเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมมากกว่าเดิม คือเปิดไฟในห้องน้ำทิ้งเอาไว้เลย แล้วก็ตอนนอนเนี่ยด้วยความที่ในห้องพักผู้ป่วยมันเป็นห้องพักคู่ใช่ไหมครับ และอีกเตียงหนึ่งไม่มีคน เขาก็เลยเตรียมเพลงมาเปิดเบาๆ เปิดคลอไว้ในมือถือตลอดเวลา พยายามทำบรรยากาศในห้องพักของพ่อไม่ให้มันเงียบแล้วก็น่ากลัวนั่นแหละ ในคืนนั้นครับ คุณไอเขาบอกว่าเขานอนพักบนเก้าอี้ปรับนอนข้างเตียงคุณพ่อเหมือนเดิม แล้วเวลาตีสองกว่าๆ เขาดันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งมันหนักๆมันนั่งทับอยู่ที่ปลายเท้า และจากความรู้สึกนี้ มันทำให้ตัวเขาเองลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึกในห้องที่มันมืดสลัวสลัว ก่อนที่เขาจะมองเห็นที่ปลายเท้าตัวเอง ว่ามันมีเงาดำๆทึบๆกำลังอยู่ที่ปลายเท้า ในตอนนั้นเนี่ยเขาลืมตาขึ้นมาดูนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลืมตาแบบเต็มตา คือพยายามหลีๆเข้าไว้แล้วก็มองผ่านหางตา จนกระทั่งเห็นได้ว่าเงาที่ปลายเท้ามันกำลังขยับ แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันกำลังก้มตัวลงมาหาคุณไอซ์ ซึ่งความรู้สึกในตอนนั้นคือมันไม่ใช่ความกลัวอย่างเดียวละ คือมันรู้สึกเยือกเย็นแล้วก็เสียวสันหลังวาบไปเลย คุณไอซ์เขาตัดสินใจทำเป็นหลับ คือแกล้งหลับไปให้เนียนที่สุด แล้วก็ไม่กล้าหายใจแรงด้วยซ้ำ และในวินาทีนั้นเอง เขาดันได้ยินเสียงหายใจดังอยู่ใกล้หู มันเหมือนกับเป็นเสียงหายใจที่มันหนักมากๆ เหมือนคนแก่เหมือนหญิงชราคนหนึ่งที่หายใจลำบาก และนอกจากเสียงเนี่ยมันดันมีกลิ่น กลิ่นแบบเหม็นสาบ เหม็นสาบมากๆ คล้ายกับผ้าเปียกๆที่มันเหม็นชื้นเหม็นอับหมักหมมมานาน ในตอนนั้นครับ คุณไอซ์เขากัดฟันแน่น ไม่กล้าขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนที่เสียงนั้นมันจะเริ่มเปลี่ยนไป จากเสียงหายใจแรงมันดันกลับกลายเป็นเสียงร้องไห้คลางอยู่เบาๆ และในวินาทีนั้นเอง จู่ๆที่เท้าของเขามันดันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีมือเย็นๆมือหนึ่งกำลังลูบข้อเท้าของคุณไอซ์อยู่ ในตอนนั้นครับเขาคิดในใจ ว่าตายแล้วแน่ๆ ตัวเขาเองต้องเจอของจริงแน่ๆ ด้วยความที่มันจนตรอกจนมุมเนาะไม่รู้จะทำยังไง ที่พึ่งสุดท้ายเลยก็คือบทสวดมนต์ที่เขาพอจะจำได้นั่นแหละครับ คุณไอซ์เขาบอกว่าเขาเริ่มสวดมนต์ในใจแบบรัวๆ อิติปิโสอรหังสัมมาวนไปวนมาอยู่แบบนั้น หลังจากนั้นน่าจะ สามสี่ รอบได้มั้ง ไอ้ความรู้สึกที่เท้าเนี่ยมันก็ค่อยๆจางหายไป เหมือนกับคนขาชาครับ แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นอะไรแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นตัวเขาเองก็ไม่กล้าลืมตา เขาจำได้ว่าเขาสวดมนต์ต่อไปอีกพักใหญ่ จนกระทั่งเขามั่นใจแน่ๆว่าไม่มีอะไรอยู่ที่ปลายเตียง และมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะว่าพอคุณไอซ์เขาลืมตาตื่นขึ้นมาดูอีกทีนึง มันดันปรากฏว่าไอ้เงาดำๆที่ปลายเท้าเนี่ยมันหายไปแล้ว ในตอนนั้นครับเหงื่อออกท่วมตัวเลย แล้วเขาก็ไม่กล้านอนหลับยาวด้วยคือรีบย้ายไปนั่งอยู่ที่โซฟาแล้วก็อยู่ให้ใกล้ประตูทางออกมากที่สุด ตอนนั้นเนี่ยคือตัดสินใจว่าถ้าเจออีกครั้งหนึ่งเขาจะวิ่งออกประตูไปเลยแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพี่พยาบาลเอา ปล่อยพ่อตัวเองทิ้งไว้ในห้องกับผีนั่นแหละ ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยคุยกับพี่พยาบาลเนาะแล้วพี่พยาบาลเขาทำท่าดุๆแต่ก็เล่าเรื่องของโรงพยาบาลให้ฟัง คุณไอซ์เขาก็เลยไปคุยกับพี่พยาบาลคนเดิมอีก ซึ่งพี่คนนั้นเนี่ยแกก็ถอนหายใจยาวๆแล้วก็ตอบคุณไอซ์กลับมา ว่าฉันเตือนคุณแล้วนะว่าที่นี่เขาแรงจริงๆ คนที่อยู่ตึกนี้แล้วเจออะไรแบบคุณน่ะ มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวหรอก พี่เขาบอกครับว่าสิ่งที่คุณไอซ์เจอ น่าจะเป็นผู้หญิงแก่ในชุดผู้ป่วยสีขาวแน่นอน เพราะว่าหลายคนชอบเจอยายแกแล้วก็นั่งอยู่ตามปลายเตียงแบบที่คุณไอซ์เจอนั่นแหละ เพราะว่ากันว่านะว่ายายแกผูกพันกับตึกนี้มาก ผูกพันจนไม่ยอมไปไหนเลยล่ะ แล้วยายแกก็มาเสียชีวิตในห้องพิเศษที่อยู่ตรงห้องหัวมุมทางเดิน ห้องเดียวกันกับห้องที่พ่อคุณไอซ์พักฟื้นอยู่ ซึ่งจากที่พี่พยาบาลเขารู้อะนะครับ พี่เขาบอกว่ายายแกเสียชีวิตมานานมากแล้ว เป็นคนไข้ที่ป่วยเรื้อรังไม่มีญาติ แล้วก็เสียชีวิตอย่างทรมานด้วย คือตอนนั้นเนี่ยยายแกมีอาการทางประสาทด้วยนะ ทางโรงพยาบาลก็เลยมีความจำเป็นจะต้องมัดมือมัดเท้ายายแกไว้กับเตียง เพื่อให้แกไม่ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ ซึ่งจนท้ายที่สุด ยายแกก็เสียชีวิตไปในสภาพแบบนั้น สภาพที่ถูกมัดอยู่กับเตียง และก็ไร้ซึ่งญาติพี่น้องในวันสุดท้าย ซึ่งหลังจากนั้นครับรู้สึกว่าจะวันสองวันเองมั้งมันเป็นช่วงที่คุณไอซ์เองมีงานที่บริษัทแล้วก็งานมันค่อนข้างจะซับซ้อนเนี่ยนะครับ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนให้แม่มาเฝ้าพ่อบ้าง และตัวเขาเองก็พยายามไปให้ได้มากที่สุดนั่นแหละ แต่จนท้ายที่สุดพองานจบก็จำเป็นจะต้องไปไปมามาไปนอนค้างไปเฝ้าพ่ออยู่ดี ซึ่งไอ้ช่วงโค้งสุดท้ายของการนอนเฝ้าพ่อเขาเนี่ยแหละครับมันเป็นช่วงที่คุณไอซ์ขนลุกที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในคืนสุดท้ายที่พ่อเขาจำเป็นจะต้องอยู่ตึกตึกนั้นน่ะนะครับ คือมันเป็นคืนก่อนที่พ่อเขาจะต้องย้ายไปที่ตึกใหม่ ซึ่งในคืนนั้นคุณไอซ์เองก็กำลังเก็บของใช้ส่วนตัวของพ่ออยู่ รู้สึกจะประมาณเที่ยงคืนได้มั้ง ตัวเขาเนี่ยเดินออกมาจากห้องพักเพื่อที่จะออกไปทิ้งขยะที่ส่วนกลางตรงโถงทางเดิน โดยหลังจากที่คุณไอซ์ออกมาจากห้องแล้วก็มองไปที่สุดทางเดินตรงบันไดทางขึ้นชั้นสาม ตรงจุดนั้นมันค่อนข้างจะมืดมากครับมีเพียงแค่หลอดไฟนีออนเก่าๆดวงหนึ่งที่กระพริบติดๆดับๆอยู่ตรงบันได แล้วหลังจากนั้นพอสายตาของเขามองไปยังจุดสุดทางเดิน เขาดันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงจุดนั้น จุดเดียวกันกับที่ไฟมันกระพริบติดๆดับๆนั่นแหละ คุณไอซ์เธอเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดคนไข้สีขาว ผมของเธอยาวประบ่า แล้วก็กำลังยืนหันหลังให้ตัวเขานิ่งๆแบบไม่ไหวติงอะไรเลย ในตอนแรกนะครับ ภาพแรกที่เห็นเลย เขาคิดว่าอาจจะเป็นผู้ป่วยในวอร์ดนี้ละมั้ง อาจจะออกมาทำธุระหรือไม่ก็อาจจะออกมาที่เคาน์เตอร์พยาบาลหรือเปล่า และเพราะแบบนั้นครับ ตัวเขาก็เลยยืนจ้องผู้หญิงคนที่ว่าอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จู่ๆผู้หญิงคนนั้นเธอจะค่อยๆหมุนตัวกลับมาหาคุณไอซ์แบบช้าๆ เหมือนกับหุ่นยนต์เลย ค่อยๆหันมาทีละนิดทีละนิด และทันทีที่เธอหันหน้ามาแบบเต็มๆ เธอก็เผยให้เห็นว่าใบหน้าของเธอมันขาวซีดมาก ซีดเหมือนกระดาษ และที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือปากของเธอค่อยๆยิ้มขึ้น ยิ้มขึ้น ยิ้มกว้างแบบสุดขอบปาก ก่อนที่ดวงตาของเธอจะเบิกกว้าง แล้วก็จ้องมองมาทางคุณไอซ์แบบไม่มีแววตา ซึ่งไม่นานนัก หลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาที ชุดผู้ป่วยสีขาวของเธอมันก็ดันมีโลหิตค่อยๆซึมออกมา ซึมออกมาทางแขน ทางขา ทางหน้าอก ทางช่องท้อง ก่อนที่หลังจากนั้นเธอจะยกมือขวาขึ้นมา มือขวาที่มันเต็มไปด้วยรอยบาดแผล แล้วก็ชี้มาทางจุดที่คุณไอซ์ยืนอยู่ พร้อมกับเสียงแหลมๆที่ออกมาจากปากกว้างของเธอ ว่ามาเฝ้าไข้เหรอ ในตอนนั้นครับ ตัวคุณไอซ์เองตกใจแบบวิ่งไม่คิดชีวิตเลย รีบวิ่งกลับไปที่ห้องพักของพ่อ แล้วก็ล็อกประตูลงกลอนทุกอย่าง ก่อนที่จะไปทรุดตัวนั่งสั่นอยู่ข้างเตียงพ่อตัวเอง แล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปงทั้งตัว เขาไม่รอช้ารีบสวดมนต์ในใจอีกครั้ง สวดอยู่แบบนั้นทั้งคืนนั่นแหละ วนไปวนมาจนกระทั่งเช้าเลย พยาบาลเขาเข้ามาจะวัดความดันน่ะนะครับ แล้วเขาเปิดประตูห้องไม่ได้ เพราะว่าคุณไอซ์ล็อกประตูเอาไว้ พยาบาลเขาก็เลยเคาะประตูเรียก จนคุณไอซ์เขารู้ตัวนั่นแหละ ว่าตอนนั้นคือเช้าวันใหม่แล้ว ซึ่งจากการเยี่ยมไข้ของคุณหมอในเช้าวันนั้น หมอก็บอกให้พ่อย้ายไปตึกใหม่ได้เลย เพราะว่าอาการของพ่อค่อนข้างจะดีขึ้นแล้ว ไปพักฟื้นที่ตึกใหม่ เพราะว่าพ่อไม่จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังตลอดคืนเหมือนก่อนแล้ว โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ คุณไอซ์เขาก็มารู้ว่า ผู้หญิงในชุดคนไข้สีขาวคนนั้น เคยเป็นคนไข้เรื้อรังของทางโรงพยาบาลเนี่ยแหละ เธอมีปัญหาด้านร่างกายแล้วก็ปัญหาทางประสาทด้วย แต่ว่าเธอเสียชีวิตไปนานมากแล้วนะ เสียชีวิตอยู่ที่ห้องปิดตายตรงหัวมุมตึก ห้องเดียวกันกับที่คุณไอซ์เห็นเธอยืนอยู่นั่นแหละ แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าโลกมันค่อนข้างจะกลมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นรู้สึกว่าจะสามเดือนหรือว่าหกเดือนมั้ง คุณไอซ์เองก็เพิ่งมารู้ว่าไม่ใช่เพียงแค่เขาคนเดียวที่เคยเจอดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง คุณไอซ์เนี่ยเขามีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง และเพื่อนคนนี้เขาดันเป็นพนักงานขับรถของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยแหละ อันเนี้ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยคือที่ทำงานใหม่นะครับ แต่ที่ทำงานเก่าคือโรงพยาบาลเดียวกันกับที่พ่อคุณไอซ์ไปรักษาตัวในครั้งนั้น แล้วก็คุณไอซ์โดนผีหลอกนั่นแหละที่เดียวกันเลย ในวันนั้นครับคุณไอซ์เขาบอกว่าเขานั่งกินข้าวกับเพื่อนนะ แล้วก็เห็นว่าเพื่อนได้งานใหม่ เป็นคนขับรถโรงพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนแห่งใหม่ใช่ไหมครับ เขาก็เลยเล่าเรื่องที่เขาเจอที่โรงพยาบาลเก่าให้เพื่อนฟัง ซึ่งพอเล่าถึงเรื่องของผู้หญิงชุดขาวยิ้มกว้างคนนั้น เพื่อนของคุณไอซ์เองที่นั่งฟังอยู่ก็วางช้อนเลย ก่อนที่เขาจะหน้าซีดแล้วก็ถามคุณไอซ์เบาๆ ว่าแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ได้ตาฝาด ผู้หญิงหน้าขาวยิ้มกว้าง ชุดผู้ป่วยสีขาวใช่ไหม ซึ่งคุณไอซ์ในตอนนั้นครับ พอเห็นเพื่อนหน้าซีดเขาก็พยักหน้ารับใหญ่ ก่อนที่เพื่อนเขาจะถอนหายใจยาวแล้วก็เล่าให้คุณไอซ์ฟัง เพื่อนเขาบอกว่าครั้งหนึ่งตอนที่เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเก่าน่ะ เขาทำงานเป็นเวรเปลอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ตอนนั้น ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลใหม่เนี่ย เพื่อนเขาจำได้ดีเลยว่ามันมีคืนหนึ่ง มันเป็นคืนที่เพื่อนเขาเข้าเวรทำงานตามปกติเนี่ยแหละ ก่อนที่เพื่อนเขาจะได้รับวอว่ามันมีคนไข้ในห้องห้องนึงเกิดช็อกกระทันหัน แล้วก็ต้องรีบให้เวรเปลอย่างเพื่อนคุณไอซ์เนี่ยรีบไปรับตัวแล้วก็ต้องลงมาที่ห้องฉุกเฉิน ซึ่งในขณะที่ตัวเขากำลังรีบเข็นคนไข้ลงมา เพื่อนเขานึกยังไงไม่รู้ เขาดันเงยขึ้นไปมองตรงบันไดที่มันเป็นจุดมืดๆเป็นมุมอับอะนะครับ แล้วก็เห็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่คุณไอซ์เห็นเลย แต่ตอนที่เพื่อนเขาเห็น ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้ชี้มือไม่ได้ถามไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น คือเธอกำลังนั่งยองๆอยู่ตรงชานพักบันได แล้วไอ้จังหวะที่เพื่อนคุณไอซ์กำลังเข็นรถผู้ป่วยผ่านน่ะ เธอก็เงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับแสยะยิ้มกว้างแล้วก็ทำใบหน้าแบบเดียวกันกับที่คุณไอซ์เจอให้เพื่อนคุณไอซ์เห็น ซึ่งในตอนนั้นครับเพื่อนเขาบอกว่าเขาใจหายเลย คือรู้แน่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอไม่ใช่คน เพราะว่าดึกดื่นป่านนั้นเนี่ยมันไม่มีผู้ป่วยคนไหนเดินออกมานอกวอร์ดหรอก แถมยังมานั่งยองๆทำท่าทำทางแปลกๆอยู่ที่ชานพักบันได ท้ายที่สุดแล้วพอเพื่อนคุณไอซ์เขาเข็นคนไข้ไปถึงห้องฉุกเฉิน ตัวเขาเองก็รีบวิ่งออกมาจากตึกแล้วก็มายืนทำใจอยู่นาน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อนเขาก็บอกว่าเขาจะไม่เดินผ่านตึกนั้นตอนกลางคืนหากไม่จำเป็นอีกเลย และจากเรื่องนี้ที่เพื่อนเขาเล่าให้คุณไอซ์ฟังเนี่ยแหละ คุณไอซ์เขายิ่งมั่นใจใหญ่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะอยู่ที่นั่นมานานแล้ว แล้วเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ตึกเก่าแห่งนั้น น่าจะอีกนานแสนนานกว่าจะได้หลุดจากตรงนั้น เพราะว่ามันไม่มีใครรู้เลยว่าเธออยู่ที่นั่นทำไม และมันก็เป็นไปดังว่าจริงๆเป็นอย่างที่พี่พยาบาลเขาเตือนว่าถ้าได้ยินอะไรแปลกๆหรือว่าเห็นอะไรแปลกๆที่ตึกตึกนี้ อย่าพยายามไปทักอย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่าอะไรทั้งนั้นเพราะว่าถ้าเกิดไปสนใจหรือไปทัก หรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการตอบรับ คนที่ตอบรับดวงวิญญาณนั่นแหละจะได้เห็นของจริงหลังจากนั้น เออจริงๆโรงพยาบาลนี้คุณผู้ฟังขอสงวนชื่อนะครับแต่ผมเคยแบบได้ยินเหมือนกันนะว่าค่อนข้างจะเฮี้ยนเลย ด้วยความที่โรงพยาบาลอ่ะมันคนเยอะมากๆครับคุณผู้ฟังบุคลากรเยอะผู้ป่วยเยอะ แล้วยิ่งจังหวัดสมุทรสาครน่ะนะครับนอกจากผู้ป่วยคนไทยนะ ต้องบอกตรงๆคือแรงงานต่างชาติแรงงานเพื่อนบ้านนี่เยอะมากๆเลยครับเขารักษาหมดเลยเพราะว่าได้สิทธิประกันสังคมเนาะมีสิทธิการรักษาทุกอย่าง คือดีกว่าบ้านเขามากๆครับเขาก็เลยแห่มารักษาที่ไทยกัน ยิ่งเป็นคนที่ทำงานที่ไทยทำงานที่สมุทรสาครด้วยยิ่งแล้วใหญ่ ผมเนี่ยเคยได้ยินมาว่าที่สมุทรสาครนะครับเขตมหาชัยนอกจากจะมีคนไทยน้อยแล้ว ชาวต่างชาติเฉพาะชาวเมียนมาเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่ด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะถ้าเกิดว่าเรามองใครเนี่ยเราก็น่าจะรู้แหละว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่า เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าคุณไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้ในจังหวัดสมุทรสาคร คุณจะรู้เลยในโรงพยาบาลเนี่ยจะมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้น ชาวต่างชาติที่เป็นแรงงานข้ามชาตินะครับจะเยอะมากๆและมันก็แน่นอน พอคนเยอะมันก็เรื่องเยอะตาม ยิ่งเป็นโรงพยาบาลที่เป็นสถานที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยยิ่งแล้วใหญ่ แต่ละวันมีเด็กเกิดเยอะแค่ไหนก็จะมีคนเสียชีวิตแล้วก็คนจากไปเยอะเท่านั้นนั่นแหละ มันก็เลยไม่แปลกไงครับว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มันจะมีเรื่องหลอนมากมายที่สะสมกันมาหลายสิบปี แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ คุณเคยมาจังหวัดสมุทรสาครบ้างหรือเปล่าเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินหรือเปล่าครับว่าสมุทรสาครมีแรงงานชาวต่างชาติเยอะมากๆแล้วก็สามารถแยกคนไทยกับคนต่างชาติออกได้ด้วยตาเปล่า หรือคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ แมคคาเดเมียแบบเต็มเมล็ดไม่ต้องแกะเปลือกน้ำหนักครึ่งโลส่งตรงจากเชียงรายในถุงจะถูกซีลสุญญากาศมาแล้วนะครับแล้วก็มีซองกันชื้นอันนึงไม่ได้แถมลูกอมนะครับห้ามกินนะฮะอันนี้แมคคาเดเมียมีสองแบบนะครับมีแบบอบเกลือกับแบบอบธรรมชาติผมเลือกแบบอบธรรมชาติมาเพราะว่ามันสามารถกินเล่นระหว่างวันได้ถ้าแมคคาเดเมียมันเป็นของสดใหม่มันจะกรอบครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียง ในตัวถั่วแมคคาเดเมียมีไขมันดีเยอะนะครับ กินเป็น snack ระหว่างวันดีต่อสุขภาพไม่เหม็นหืน เพราะว่าส่งตรงมาจากดอยวันต่อวัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ